เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ part 2ของ Imagen ที่ยังไม่มีในเซิร์ฟ Global นะคะ วันนี้นะก็คือจะมีธาตุไม้ ธาตุแสง แล้วก็ความมืดค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากธาตุไม้ไล่ลงไปเลยนะคะสำหรับตัวแรกที่ในเซิร์ฟ Global ยังไม่มีนะคะ ก็คือน้องคนนี้นะ ตัวนี้นะคะ ชื่อภาษาจีนมันคือ PO นะคะ น่าจะมาจาก Peony ที่เป็นชื่อแบบดอกไม้พืชอะไรพวกนี้ค่ะสำหรับ skill ของน้องนะคะ อันแรกคือเพิ่มปริมาณ damage การโจมตีพื้นฐาน 4%นะคะ ให้กับผู้เล่นเนาะ ให้กับตัว partner นะคะ แล้วก็เพิ่มให้กับ member ในปาร์ตี้ของผู้เล่น 2%ค่ะ สามารถเพิ่มพลังโจมตี 2%นะคะ ต่อจำนวน Imagen ที่เป็นสายโจมตีที่ร่วมทางด้วย 1 ตัวค่ะ ตรงนี้นะคะมันบอกว่าจะเพิ่มปริมาณ damage ของผู้เล่นแล้วก็Imagen ที่ร่วมทางด้วย 200%นะคะ ใน episode ใน dungeon ของ episode ที่เป็นโจรสลัดอะค่ะ แต่หนูก็จำไม่ได้จริงๆว่าน้องมาในช่วง episode ที่เป็นโจรสลัดไหมหรือว่ามาทีหลังนะคะ เพราะว่าตัวหลักๆใน episode ของโจรสลัดอะค่ะ ก็คือน้องแมวที่มีผ้าคาดปิดตาค่ะ ที่เป็นตัวธาตุน้ำอะนะ skill สำหรับร่วมทางอันที่2นะคะ เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะคะ 12.5% ให้กับตัวผู้เล่นนะคะ เป็นเวลา 10 วิ แล้วก็ให้สำหรับ member ในปาร์ตี้ของผู้เล่นนะคะ 3%เป็นเวลา 10 วิค่ะ สุดท้ายสำหรับการต่อสู้ของ Imagen นะคะ เพิ่มความเร็วในการโจมตี 20% ให้กับImagen ที่อยู่ในทีมอะค่ะ Imagen พวกพ้องอะไรพวกนี้ในขอบเขตเป็นเวลา 7 วิค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็คือยังเพิ่มพลังโจมตีด้วย 10%ค่ะ ตัวต่อมานะคะ คือตัวนี้ อันนี้ก็เป็นตัวที่ถือว่าค่อนข้างใหม่ในเซิร์ฟไต้หวันเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสำหรับ skill สำหรับร่วมทางก่อนนะคะ อันแรกนะคะก็คือจะเพิ่ม damage 1% ต่อจำนวน Imagen สายโจมตีที่ร่วมทางด้วย 1 ตัวนะคะ เวลาที่ทำลายศัตรูได้อะค่ะ อัตรา Critical เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น 1%เป็นเวลา 10 วิค่ะ แล้วก็ซ้ำได้สูงสุดคือ 3 ครั้ง skill ที่เป็น Active สำหรับร่วมทางนะคะ สร้าง damage 75% ของพลังโจมตีต่อฮิตนะคะ ให้แก่ศัตรูที่อยู่ในขอบเขต แล้วก็เพิ่ม damage 15% ให้แก่ศัตรูที่มีสถานะติดพิษค่ะ ทำให้ศัตรูน็อกดาวน์ 1.5 วิ แล้วก็อันล่างสุดนะคะ คือจะมีผลต่อตัวผู้เล่นคนอื่นนะคะ เวลา PVP หรือ PK กันอะไรพวกนี้ค่ะ คือมันจะทำให้ผู้เล่นคนที่เป็นคู่ต่อสู้ของเราเนี่ย ไม่สามารถฟานกุ่นคืออะไรกลิ้ง ไม่สามารถกลิ้งได้นะคะ แล้วก็ไม่สามารถใช้น้ำยา HP ได้นะคะ เป็นเวลา 4 วิค่ะ อันสุดท้ายสำหรับการต่อสู้ของ Imagen นะคะ 伤害免ก็คือ ประมาณว่าไม่ได้รับผลจากการโจมตีครั้งนั้นเลยอะค่ะ เหมือนการโจมตีนั้นมันไร้ผลไปเลยอะค่ะ เป็นเวลา 1 วินะคะ แล้วก็สร้าง damage 60% ของพลังโจมตีต่อฮิตให้แก่ศัตรูที่อยู่ในขอบเขตค่ะ มอบผลติดพิษให้แก่ศัตรูเป็นเวลา 5 วินะคะ แล้วก็ผลติดพิษค่ะ มันจะสร้าง damage 100% ของพลังโจมตีด้วยค่ะ ต่อมาธาตุแสงนะคะ ธาตุแสงที่ยังไม่มีในเซิร์ฟ Global เนาะ ก็มีอยู่ 2 ตัวค่ะ คือพระอาทิตย์อันนี้แล้วก็น้องแมวแสงตัวนี้นะคะ ที่มีปีก แต่เราดูพระอาทิตย์ก่อนเลยนะคะ สำหรับพระอาทิตย์น้องเป็นสายป้องกันนะคะ skill สำหรับร่วมทางอันแรกนะคะ ก็คือลดปริมาณ damage ธาตุความมืดที่ได้รับ 1% นะคะ แล้วก็สำหรับ member ในปาร์ตี้ของผู้เล่นเนี่ยลดให้ 0.5% ค่ะ ตรงนี้นะคะเฮยอันน่าจะแปลว่าแบบสถานะมืดมิดเนาะ ก็คือมันจะเพิ่มอัตราต้านสถานะมืดมิดนะคะ 15% ต่อจำนวน Imagen ธาตุแสงที่ร่วมทางด้วย 1 ตัวค่ะ สำหรับ Passive Skill อันสุดท้ายนะคะ ก็คือมันจะเพิ่มปริมาณ Damage ให้กับตัวผู้เล่น แล้วก็ Imagen ที่ร่วมทางด้วย 50% นะคะ ในเวลาที่ลง dungeon อันหนึ่ง ซึ่ง dungeon อันนั้นนะคะ มันเป็นหนึ่งใน episode ที่เกี่ยวข้องกับพวกดวงดาวกาแล็กซี่พวกนั้นนะคะ สองอันเนี้ยก็คือเป็น dungeon พวกนั้นนะคะ ส่วน Active Skill นะคะ ก็คือจะสร้าง Damage 250% ของพลังโจมตีค่ะ ทำให้อัตราความแม่นยำของคู่ต่อสู้เนี่ยลดลง 10% เป็นเวลา 5 วิค่ะ แล้วก็เจียฉูคือยกเลิกลบล้างอะไรพวกนี้เนาะ พวก debuff 2 อันค่ะ ให้กับ ผู้เล่น แล้วก็ลบให้ 1 อันสำหรับตัว member ในปาร์ตี้ของผู้เล่นค่ะ สำหรับการต่อสู้ของ Imagen นะคะ ก็คือสร้าง damage 173% ของพลังโจมตีให้แก่ศัตรูที่อยู่ในขอบเขตนะคะ มีโอกาส 50% ที่จะทำให้ Imagen ในทีมอะค่ะ มีค่าพลังป้องกันเพิ่มขึ้น 20% เป็นเวลา 5 วิ แล้วก็มีโอกาส 50% ที่จะทำให้ Imagen ของทีมคู่ต่อสู้เนี่ย มีพลังโจมตีแล้วก็อัตราความแม่นยำลดลง 10% เป็นเวลา 5 วิค่ะ ต่อมานะคะของน้องแมวแสงตัวนี้นะ อันนี้แบบหลายๆคนชอบใช้นะคะ น้องเป็นสายโจมตีนะคะ skill อันแรกนะคะ เพิ่มปริมาณ damage 1% ต่อจำนวน Imagen สายโจมตีที่ร่วมทางด้วย 1 ตัวค่ะ ส่วน Active Skill นะคะ ก็คือสร้าง damage 65% ของพลังโจมตีต่อฮิตค่ะ แล้วก็มอบผลหมดสติเป็นเวลา 2 วิ เพิ่ม damage 15% แก่ศัตรูที่มีสถานะเปล่งแสงค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ เพิ่ม damage 1,000% นะคะ ตอนที่อยู่ใน dungeon ของ episode ที่มาในช่วงฮาโลวีนนะคะ ที่เกี่ยวกับเวทมนต์แม่มดอะไรประมาณนั้นนะคะ อันต่อมานะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้ของ Imagen เนาะ จะสร้าง damage 63% ของพลังโจมตีต่อฮิตนะคะ ให้แก่ศัตรูที่อยู่ในขอบเขตค่ะ แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยมีสถานะหมดสติ 1.5 วินะคะ สุดท้ายก็คือมอบสถานะเปล่งแสงให้กับศัตรูเป็นเวลา 8 วิด้วยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะของธาตุความมืดเนาะ สำหรับธาตุความมืดที่ตัวที่ยังไม่มีในเซิร์ฟ global นะคะ ก็คือตัวแรกก่อนเลยคือน้องคนนี้นะคะ เป็นหน้าตาคล้ายๆเทียนน่ะทุกคน แต่น้องแบบแอบเหมือนผีนิดนึงนะ ตัวนี้นะคะน้องเป็นสาย support นะคะ สำหรับ skill แรกของน้องนะคะ ก็คือจะช่วยลด cooldown skill ของ Imagen ธาตุความมืดที่ร่วมทางด้วย 1% นะคะ อันนี้สำหรับตัวผู้เล่นนะ แต่ว่าถ้าสำหรับmember ในปาร์ตี้ของผู้เล่นนะคะ คือจะช่วยลดให้ 0.5% ค่ะ แล้วก็มันจะช่วยเพิ่มปริมาณการเติม Burst Gauge อะค่ะ 1% ต่อจำนวน Imagen ธาตุความมืดที่ร่วมทางด้วย 1 ตัวค่ะ สุดท้ายตรงนี้นะคะ มันบอกว่าเพิ่มปริมาณ Damage 50% นะคะ ให้แก่ตัวผู้เล่นแล้วก็ Imagen ที่ร่วมทางด้วย เวลาที่ไปลง dungeon เอื้อเมืองกวางฉางก็คือมันเป็น dungeon หนึ่งของ episode ที่อยู่ในพวกเกี่ยวกับแม่มดเวทมนต์อะไรพวกนั้นนะคะ skill ต่อมานะคะ ก็คือฟื้นฟู 7.5% บวกอีก 1,000 นะคะ ของ HP สูงสุดทันที ช่วยเติม Burst Gauge นะคะ 5% ทันทีนะคะ แล้วก็อันนี้ 5% เนี่ยคือเพิ่มให้กับตัวผู้เล่นนะคะ แต่ว่าถ้าเพิ่มให้กับ member ในปาร์ตี้ของผู้เล่นเนี่ยคือเพิ่มให้ 1.5% ค่ะ สุดท้ายสำหรับการต่อสู้ของ Imagen นะคะ ก็คือมันจะลด HP สูงสุดของตัวเอง 10% ทันทีนะคะ แล้วก็มันจะไปเพิ่มอันนี้ค่ะ คือจะสร้าง damage 10% ของพลังโจมตีให้แก่ศัตรูที่อยู่ในขอบเขตนะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็คือยังเพิ่ม Critical อีก 15% ด้วยนะคะ 2 อย่างนี้นะ ก็คือมีระยะเวลาทั้งหมด 5 วิค่ะ ตัวต่อมานะคะ ก็คือน้องคนนี้ค่ะ มันจะมีความเหมือนพ่อมดนิดนึง อันนี้เป็นสาย support นะคะ skill แรกนะคะ ก็คือมันจะเพิ่มอัตรา Critical นะคะ 2% ต่อจำนวน Imagen ธาตุความมืดที่ร่วมทางด้วย 1 ตัวค่ะ อันต่อมานะคะ ก็คือจะเพิ่ม Critical นะคะ 4% ต่อจำนวน Imagen สายโจมตีที่ร่วมทางด้วย 1 ตัวค่ะ แล้วก็เพิ่มปริมาณ Damage ให้กับตัวผู้เล่นแล้วก็ Imagen ที่ร่วมทางด้วย 200% นะคะ ใน dungeon ของ episode ที่เกี่ยวข้องกับดวงดาวกาแล็กซี่อะค่ะ อันต่อมานะคะก็คือสร้าง damage 257% ของพลังโจมตีค่ะ แล้วก็มอบผลอันจือเปียวชื่ออันนี้นุกเดาว่ามันน่าจะเป็น feel คล้ายๆแบบพวกคล้ายๆผลมืดมิดอะค่ะ ให้กับศัตรูนะคะ เป็นเวลา 7 วิ เวลาที่ตัวผู้เล่นแล้วก็ตัว member ในปาร์ตี้ของผู้เล่นนะคะ ใช้การโจมตีพื้นฐานกับศัตรูที่เขาติดอยู่ในสถานะไอ้มืดมิดอันเมื่อกี้ที่นุกบอกอะค่ะ ก็จะทำให้ พลังโจมตีธาตุความมืดอะค่ะ เพิ่มขึ้นอีก 10% นะคะ สุดท้ายสำหรับการต่อสู้ของน้องนะคะ ก็คือจะ สร้าง damage 227% ของพลังโจมตีให้แก่ ศัตรู 1 ตัวนะคะ ตานอีตุยช่างก็คือ 1 ตัวนะ ไม่ได้แบบในขอบเขตหรืออะไรอย่างนี้นะ มันแค่จะ เขาเรียกอะไรอะ โจมตีไปแค่ Imagine ตัวเดียวอะค่ะ แล้วก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับ damage เพิ่มขึ้น 25% เป็นเวลา 5 วิค่ะ ตัวสุดท้ายของธาตุความมืดนะคะ ก็คือตัวนี้นะ ถึงนุกจะไม่สามารถแนะนำใครได้นะคะ ว่าควรใช้ Imagine ตัวไหนอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ทุกๆคนในเซิร์ฟพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ถ้าใครสามารถ awake ได้สูงๆอ่ะ ก็คือควรทำนะคะ เพราะว่าน้องค่อนข้างเหมาะกับการเอาไป PVP มากๆค่ะ อันเนี้ยคือสิ่งที่นุกรู้นะ เดี๋ยวเราไปดู skill กันนะคะ ว่า skill ของน้องมีอะไรบ้างนะคะ skill แรกนะคะ ก็คือจะเพิ่มพลังโจมตี 1% ต่อจำนวน Imagine สายโจมตีที่ร่วมทางด้วย 1 ตัวค่ะ ต่อมานะคะ ก็คือจะสร้าง damage 47% ของพลังโจมตีต่อฮิตนะคะ ทำให้ศัตรูเนี่ยติดอยู่ในสถานะบังคับ แล้วก็สถานะมืดมิดเป็นเวลา 2 วิค่ะ แล้วก็เพิ่ม damage 15% แก่ศัตรูที่มีสถานะกัดกร่อน สุดท้ายสำหรับการต่อสู้ของ Imagine นะคะ สร้าง damage 50% ของพลังโจมตีต่อฮิตให้แก่ ศัตรูที่อยู่ในขอบเขตนะคะ มอบสถานะใบ้ให้แก่ศัตรูเป็นเวลา 2 วิค่ะ แล้วก็สุดท้าย ทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับ damage ธาตุความมืดเพิ่มขึ้น 20% เป็นเวลา 4 วิค่ะ อันนี้ก็คือเป็น Imagine ทั้งหมดที่ในเซิร์ฟ Global ยังไม่มีนะคะ นุกก็มาแปลพวก skill ของน้องให้ฟังนะคะ แล้วก็ทุกคนไปตัดสินใจกันเอาเองนะว่าจะอยากใช้ตัวไหนนะคะ เพราะว่านุกอย่างที่บอกไปนุกไม่สามารถทำแนะนำให้ได้จริงๆนะคะ เพราะว่านุกไม่ได้โปรขนาดนั้นนะ แล้วก็ถ้ามีคำไหนที่นุกแปลแล้วแบบปกติสายเกมเขาไม่ได้ใช้คำนี้กันอะไรเงี้ย ทุกคนสามารถมาบอกนุกได้นะคะ นุกจะได้แบบ เหมือนเรียนรู้ไปด้วยนะคะ เผื่อแบบคลิปต่อๆไปจะได้ทำออกมาให้ดีขึ้นค่ะ